Yes นะครับผู้นำด้านภาษานะครับต้อง C Yes นะครับ มอบนะครับคอร์สเรียนภาษาเกาหลี ตัวเองก็จะเป็นผู้ที่เรียนมาแล้ว หรือจะเป็นอาจารย์อยู่ในขณะนี้ไปซ้ำเติมได้นะครับ ครบหลักสูตรนะฮะ10 เลเวลนะครับ รวมแล้วก็ 300 ชั่วโมงนะครับ คิดเป็นมูลค่ากว่า 40,000 นะครับ มอบให้ฟรีนะครับ พอยัง มันยังได้ครึ่งหนึ่งเท่านั้นเองนะอ้าวต่อมาทางด้านนี้นะครับ เมเจอร์ฮอลลีวูดนะครับ สวรรค์ของคนรักหนังนะครับ สาขาแจ้งวัฒนะสุขสวัสดิ์แล้วก็ปลายปีนี้ก็จะเตรียมพบกับสาขารามคำแหงนะครับ มอบบัตรชมภาพยนตร์นะครับ ที่ไม่ใช่เฉพาะหนังเกาหลีนะครับ หนังทุกเรื่องที่เข้าที่เมเจอร์ฮอลลีวูดนะครับ ทุกประเภทเลยนะครับ มามอบให้ตรงนี้นะฮะ ให้ดูกันฟรีๆ ดูกันให้แฉะไปข้างนี้นะฮะ10 ปีเลยครับ ดูกันเข้าไป ถ้า 10 ปีแล้วคำนวณเล่นๆนะฮะ หนังก็ประมาณมากกว่า1,000 เรื่อง ถ้าคิดมูลค่าก็ เป็นแสนๆนะฮะ มอบให้ไปเลยนะครับอ้าวมาคราวนี้บินดีกว่า สายการบินเอเชียนานะครับ สายการบินแห่งประเทศเกาหลีใต้นะครับ พันธมิตรในกลุ่ม Star Alliance นะครับ ร่วมกับบริษัท Sun Moon Tour and Travel จำกัดนะครับ ทัวร์คุณภาพนะฮะ บริการมาตรฐานนะครับ มอบอะไรครับ มอบแพ็กเกจแพ็กเกจนี่หมายความว่าที่พักอาหารนะฮะ ดูสถานที่ท่องเที่ยวเดินทางไปนะครับ ย้อนรอยละครเกาหลียอดนิยม พร้อมเที่ยวชมสถานที่จริงในการถ่ายทำละคร มอบให้ตรงนี้นะฮะ2ทริปนะครับ ไปทริปแรกกับพักผ่อนเตรียมเนื้อเตรียมตัวไปทริปหนึ่งกับทริปแรกมีอะไรครับ ทริปแรกนะครับจากละครเรื่อง Winter Love Song พาไปชมเกาะนามินะครับ หมู่บ้านอาบายวิลเลจครับก็บ้านพระเอกนางเอกตอนเด็กๆนะฮะและไปไหนต่อครับยงเพียงดราก้อนวิลเลจนะครับจังหวัด กังวอนโดนะครับก็เป็นบ้านพักตากอากาศนะครับ
กังวอนโด
สถานที่เล่นสกีต่างๆเนี่ยฮะสำคัญเรื่องนี้เป็นทริปแรกนะฮะฟรี <laughs> กลับมาครับไปเจอทริปที่2นะครับละครเรื่อง Full House นะครับไปชมเกาะจีโดนะครับ สถานที่สำคัญนะฮะฉากในเรื่องบ้านสำคัญตรงนี้นะครับ พร้อมสถานที่ท่องเที่ยวถ่ายทำอื่นๆนะครับนะฮะไปเที่ยวตรงนี้นะฮะ2ทริปนี้นะฮะเป็นระยะเวลา 9 วันโดยประมาณนะครับฟรี เอาละครับมาถึงของสำคัญตรงนี้ชุดสุดท้ายนะฮะตรงนี้นะครับต้องขอบคุณมากๆนะครับ องค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาหลีนะครับ ไปทำธุระให้เราตรงนี้นะครับ รวบรวมนะครับ พระเอกนางเอกนะครับกับของรางวัลขนาดพระเอกยอดนิยมในบ้านเรานี่ยังกว่าจะรวบรวมกันมาได้นะฮะเยอะแยะมากมายนะครับ เอ้ามาดูชิ้นแรกนะครับ ก็เป็นตุ๊กตาหมีนะฮะเอานี่ใครครับ นี่คือจองดาบิน
ชองดาบินครับ
นะครับ พร้อมลายเซ็นเขียนมาด้วยนะฮะทูแฟนพันธุ์แท้นะครับตุ๊กตาหมีตรงนี้มอบให้นะครับโอ้โหยังไม่หมดนะครับมานะครับ มาดูข้างบนนะครับ สวยหรูนะครับ เป็นผ้าเช็ดหน้านะครับของซองเยจินนะครับ พร้อมลายเซ็นด้วยนะครับ ฟรี ไม่ใช่ฟรีแล้วเพราะว่าเขาก็ให้มาตรงนี้แล้วนะฮะต่อมาจะเป็นผ้าเช็ดหน้าเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นของ คิมจองอินนะครับ พร้อมทั้งลายเซ็นด้วยนะครับอ้าวฟรี นะครับคราวนี้มาเรื่องของหมวกครับนี่ลายเซ็นทุกคนมีหมดเลยนะฮะหมวกของคิมแรวอนนะครับพร้อมลายเซ็นด้วยนะฮะสวยหรูเลยทีเดียวนะฮะอุ้ยงามงดงามนะครับเอามอบให้นะครับ มาทางด้านนี้ครับแก้วน้ำครับโอ้โหดูสิมันงามงดงามอะไรขนาดไหนแก้วน้ำของฮันอุนจานะครับพร้อมทั้งลายเซ็นด้วยนะครับ และก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับนี่เป็นโปสเตอร์ภาพยนตร์เรื่องไต้ฝุ่นนะครับของลีจุงแจนะครับพร้อมทั้งลายเซ็นด้วยนะครับมอบให้นะครับ โอ้โหใช้เวลาสาธยายพอสมควรเลยครับเวลาตรงนี้เอาความรู้สึกขนาดนี้มันน้อยไปไหม
ไม่น้อย <laughs> ตาจะถลนอยู่แล้ว
จาตัดถลนไปแล้ว
ความอยากได้
พอเพียงไหมฮะ
พอเพียง
พอเพียงนะ
ยิ่งกว่าเกินพอ
ยิ่งกว่านะฮะตรงนี้นะฮะขอให้โชคดีนะต้องถูกเท่านั้นนะครับไปที่เบียร์ช้างครับ อวยพรด้วยใจจริงนะฮะมาถึงตรงนี้แล้วเหลือคนเดียวแล้วนะครับคนสุดท้ายด้วยนะครับฟังครับ ปัจจุบันในประเทศไทยมีการนำละครซีรีส์เกาหลีมาฉายกันอย่างแพร่หลาย ไม่ว่าจะเป็น Full House ทางช่อง 7 หรือรักซ้อนซ่อนเล่ทาง ITV เป็นต้นนะครับเรียกว่าถ้าอยากจะดูละครเกาหลีเดี๋ยวนี้มีให้ดูกันหลายช่องครับแต่มาถึงคำถามของเราแล้วนะครับคำถามครับ ถามว่า สถานีโทรทัศน์สถานีแรกสุดที่ฉายละครเกาหลีคือสถานีโทรทัศน์ ช่องใด และนะครับละครเกาหลีเรื่องแรกที่ถูกนำมาฉายมีชื่อเรื่องว่าอะไรครับ สองคำถามสองคำตอบครับถูกจะเป็นของคุณทั้งหมดครับ แม่ก่อนจะปิดหน้าผมเห็นมีรอยยิ้มนิดๆนะน่าจะมีกำลังใจนะ
<laughs> ยิ้มไม่แน่ใจไม่แน่ใจเหมือนรอบเมื่อกี้ไม่แน่ใจ
ใจเย็นครับใจเย็น
จริงๆเราต้องย้อนไปหลายปี
เรียกง่ายๆว่าช่องไหนครับ
<laughs> แล้ว
ช่องไหนครับที่ฉายก่อนเลย
ที่ผมติดตามนี่น่าจะเป็นซีรีส์ สักช่วงใหม่ๆสัก 3-4-5 ปีหลังเนี่ยครับแต่แรกๆมันไม่แน่ใจ แต่ช่องเนี่ยค่อนข้างจะมั่นใจว่าจะเป็นช่องไหน
ช่องนี้
แต่เรื่อง <laughs> นี้ไม่ค่อยมั่นใจ
โอ้มันติดเรื่องนะฮะต้องใจเย็นครับ
ใช่ครับเท่าที่ซีรีส์ฉายนี่ก็จะมีช่อง5ช่อง7 ITV ก็มีอยู่3ช่องเนี่ยครับ
อ๋อเกิดอยู่3ช่องนี้
ครับ แต่ จำเป็นต้องตอบ ก็จะลองเดาดูแต่ไม่แน่ใจนะครับ จะลองเดา
ตกลงพร้อมนะฮะ เอาช่องก่อนไหมฮะ
เป็นเรื่องหนึ่ง ที่ผมไม่ได้ดูนะครับ แต่ว่าเคยได้ยินมาว่าน่าจะเก่าที่สุด
โอ้นี่ใช้ความเก่าอยู่ขนาดนี้
ใช่ใช่ใช่
พร้อมไหมครับ
เอาครับ
พร้อมนะฮะ
ฮะ
เอาช่องก่อนนะฮะช่องเรียกง่ายๆว่าสถานีโทรทัศน์นะฮะช่องแรกสุดนะฮะที่ฉายละครเกาหลีคือช่องไหนครับ
เอาเป็นททบ5ครับ
ททบ5นะฮะช่องเราตรงนี้นะฮะ
ครับ
เรื่องอะไรครับ
เรื่อง
แม่ ใจเย็น
<laughs> เรื่อง ลิขิตแห่งดวงดาวแล้วกันครับ
ลิขิตแห่งดวงดาว
ชื่อภาษาอังกฤษคือ Wish Upon a Star
Wish Upon a Star
ครับ
ตอบมาแล้วเรียบร้อยนะครับต้องถูกทั้งหมดนะครับและผู้ที่จะมาเฉลยคำตอบนี้นะครับก็คือบรรณาธิการบริหารนิตยสารซินเซียนะครับคุณอิงปรนัยนะครับ ขอให้โชคดีครับ
ปัจจุบันนี้นะคะ กระแสเกาหลีกำลังมาแรงมากนะคะ ทั้งในบ้านเราแล้วก็ในเอเชียค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนัง เรื่องเพลงหรือละครซีรีส์ต่างๆกำลังได้รับความนิยมอย่างสูงมากเลยค่ะ ซึ่งจุดเริ่มต้นของความนิยมในบ้านเรานั้นนะคะ เริ่มที่ละครเกาหลีก่อนค่ะ และสำหรับสถานีโทรทัศน์ ที่ ได้นำละครเกาหลีมา on air ให้ผู้ชมชาวไทยได้รับชมเมื่อปี 2543 นั้นก็คือ ช่อง 5 ค่ะ และละครเรื่องนั้นนะคะ ก็คือเรื่องลิขิตแห่งดวงดาว
ยินดีด้วยนะครับคนสุดท้ายนะครับปิดฉากได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับโอ้โหรางวัลครับคืนนี้เยอะแยะมากมายนะครับเอาละครับขออนุญาตนะครับเป็นของคุณแล้วครับ โอ้โห เอาละครับพวกเรานะครับเอาตามกันมามาทางด้านนี้เอาเอพิกเอเชียมอบให้เลยนะครับ แล้วก็นิตยสารต่างๆเหล่านี้นะครับเริ่มจาก Frontier Internet นะครับ Solution จำกัดนะครับมอบให้นะครับมิงซิงนะครับ ตั้งแต่มีมานี่มอบให้หมดเลยนะครับแล้วก็มาในเรื่องราวของศรีสยามการพิมพ์นะครับซินเซีย แล้วก็ในเรื่องราวของหนังเกาหลีเยอะแยะมากมายต้องขอบคุณด้วยนะครับ UVS นะฮะ Entertainment นะครับ Rose Video นะครับ United Home Entertainment นะครับ TIGA นะครับ Major Cine Pictures นะครับ JPix Film Bright Beyond นะครับแล้วก็แมงป่องนะครับขอบพระคุณมากครับ มอบให้หมดเลยนะครับแล้วก็หนังละครนะละครนี่ก็จาก Amigo Studio ครับ รางวัลเยอะแยะมากมายนะครับภัตตาคารเกาหลีนะครับยูริมโจนะครับฟรี1 ปี สุขุมวิทนะ12นะครับสุขุมวิทพลาซ่านะครับแล้วก็มานี่นะครับสถาบันสอนภาษานะครับ4 Yes นะครับ10 เลเวลนะครับรวม300 ชั่วโมงฟรี ตามมาครับพวกเราตามมาชื่นชมกันนะครับเมเจอร์ฮอลลีวูดนะครับก็บัตรชมภาพยนตร์นะครับฟรี10 ปี ดูกันเข้าไป นะครับ แล้วก็สายการบินเอเชียน่านะครับในเครือของซาอาราอันนะครับบริษัทซันมูนทัวร์แอนด์ทราเวลนะครับ2ทริปเลยนะครับทัวร์ในเรื่องราวของละครนะฮะในเรื่องราวของ Winter Love Song และก็ Full House นะครับมอบให้นะครับ9 วันเลยนะฮะแล้วก็ของที่ระลึกต่างๆทั้งหมดนะฮะจากองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาหลีนะครับที่อุตส่าห์ไปเฟ้นหานะฮะแต่ละท่านนะฮะไปได้ลายเซ็นได้ของที่ระลึกมาทั้งหมดนะฮะมอบให้ครั บ ก็ถือว่าเป็นท่านสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วก็ขอบคุณ 4 ท่านนี้ด้วยนะครับต้องถือว่าเป็นคนที่เก่งๆเช่นเดียวกันนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะครับ กิจกรรมของสุดยอดแฟนพันธุ์แท้แห่งปีกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ เราได้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ การแข่งขันของแต่ละเรื่องนะฮะปีนี้ใครนะฮะจะเป็นผู้ที่เป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้แห่งปีตามได้เลยนะครับ สัปดาห์หน้านะครับ สุดยอดแฟนพันธุ์แท้นะครับ สวัสดีครับ ใครที่ดูแฟนพันธุ์แท้มาตลอดต้นปีนะครับ ไม่ดูค่ำคืนนี้เสียดายมากๆเลยทีเดียวนะครับ เป็นค่ำคืนสำคัญนะครับ จะเป็นการสรุปรวมนะครับ เราได้มาครบเรียบร้อยแล้วนะครับ แฟนพันธุ์แท้ประจำสัปดาห์ 24 ท่าน เราไปทำโพลมานะฮะว่าใครนะฮะ1ใน24 น่าจะเป็นตัวเต็งที่สุดนะครับ ก็จะมีเรื่องราวต่างๆ เกิดขึ้นตรงนี้ โพลที่ไปทำมาก็มาจากแฟนพันธุ์แท้ .com นะครับกระปุก .com นะครับพันทิป .com แล้วก็สวนดุสิตโพลด้วยนะครับ ว่า 24 ท่านนี้ใครมีโพลออกมาเป็นอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นตามตลอดทั้งโปรแกรมนี้นะครับ จะได้ดูได้ชมได้เชียร์นะฮะในสัปดาห์หน้าอย่างเต็มที่
แฟนพันธุ์แท้แห่งปี 2005 ศุกร์หน้าห้ามพลาด